โอ้ โอบหนีเลยครับ <laughs> โอบตามตาเลย กลัวเลยครับ
ลุยน้ำไปแล้วนะครับผม โอ้ ซิ่งเร็วมาก แต่ไม่เท่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานซิ่งอย่างแรงนะครับผม ไม่ได้ ฝากกดไลค์
โอ้ หนีแล้ว หนี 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 โอ้ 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 หนีเลยครับ เสี่ยโอบ เสี่ยโอบหนี โอบหนี โอบหนี โอ้ พ่อโอเล่อยู่ตรงไหนครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับผม ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อวานข้าม มา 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 ข้ามแล้ว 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 มา มา แสน ไปแล้วนั่นแหละ อย่าไปฝั่งนู้นนะเด็กๆ ไม่ทันแล้วครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว มา มา มา
นั่น ใครหันมาแล้ว
พี่รุ่ง
พี่รุ่งหันมาแล้ว มา มา พี่รุ่ง
มา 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 มา
มาเร็ว มาเร็ว ไปกันแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวเจอดี
แต่พี่แสนไปแล้วนะพ่อรู้
เออ ไปแล้ว
มาแล้ว
มา
มาเร็ว มาเร็ว ลูกเร็ว
มาเร็ว มา
มาเร็ว ลูกเร็ว
มา
มาแล้วค่ะแม่ๆ โอ้ นึกว่าไม่มา
พาลูกออกกำลังกายครับ
โอ้ ฝึกว่ายน้ำวันนี้พ่อล้วน อ้าว ไปข้ามได้แล้วนะคะแม่ๆ โอ้ย เก่งจังเลยเนาะ
มา
ข้ามได้แล้ว โอ้โห ที่เก่งที่สุดก็น้องดาวพระศุกร์ น้องดาวพระศุกร์นี่ว่ายน้ำเก่งเลยค่ะพี่ค่ะ
หูเขาอยู่ในน้ำจะเรียกไม่ได้ยินนะครับผม ต้องให้หูเขาโผล่พ้นน้ำก่อนครับ ถึงค่อยเรียกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เรียกไม่ได้ยินเลยนะ
ทำใจหายหมด
ว่ายน้ำเก่งมากเลยค่ะ โอ้ สุดยอดเลย โดยเฉพาะน้องดาวพระศุกร์นะคะ ในวัย 8 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้ว
9 แล้วบอก
มีผลไม้แล้วเนี่ย มาแล้วครับ
ออกไปเลยครับ แอน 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 ซิ่งเลยครับผม แอน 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 แอน
โอ้ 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 โอ้
โอ้โห
โอ้ย น้องโอมาแล้ว
โอ้โห เร็วแรง เร็วแรง
ฮะ
ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
โอ้ย เจอเจ้าถิ่นอยู่ในน้ำไม่กล้าลงบ่ ฮะ ตรงนั้น ขาช้าง ช้างขาลอยน้ำไหมครับ ลอยครับผม น้ำลึกครับผม แค่เช้าตัว
กูลอยน้ำไปด้วย ดาวพระศุกร์ตัวน้อยๆ แม่นะแม่ ปลาก็ลอยน้ำเก่งเลย อุ๊ย หอบ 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 หอบอยู่ หอบอยู่นะครับผม
น้องโอบบ้าพลังมาแล้ว โอ้ โอบหนีเลยครับ โอบตามตาเลย กลัวเลยครับ
ลุยน้ำไปแล้วนะครับผม โอ้ ซิ่งเร็วมาก แต่ไม่เท่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานซิ่งอย่างแรงนะครับผม ไม่ได้
โอ้ หนีแล้ว หนี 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 โอ้ โอ้ วันนี้เขาหนีแล้ว ลูกๆ ป่านนี้มีระทึก หนีเลย หนี โอบหนีเลย เอ้ โอ้ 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 วันนี้ไล่มากนะ เสี่ยโอมาแล้วพี่รุ่ง ดูพร้อมบวกไหม นี่ บวกเลยครับ บวกเลย เนี่ย ไล่ขึ้นจากน้ำเลยครับ สวัสดีแม่สมรครับ ผลัดกันสี่คู่ด้วย โอ้ โอ้ หนีเลยครับ เสี่ยโอบ เสี่ยโอบหนี โอบหนี โอบหนี โอ้ โอ้ วุ่นเลย วันนี้บวกเขาได้แล้วนะครับผม ไล่เขาได้สำเร็จแล้ว วันนี้ไล่เขาได้สำเร็จแล้ว วันก่อนโดนไล่ครับ วันนี้ไล่เขาแล้ว โอ้ ขอบคุณกว่าพี่รู้ บางคนก็ไม่ไปเตยเนี่ย อ่ะ ไปบวกเลยสิ